อย่างไฟหน้าอย่างเงี้ยเปลี่ยนโฉมมาใหม่
ครับผม ครับ
มันไม่ดูจิกเกินไป
อ๋อคือหน้ามันใหม่อ่า โอเค
อ่าใช่ครับผม หน้าจอระบบแบบ
ผม
ที เอฟที มีบอกหมดเลยผมชอบตรงนี้ครับว่า
อ๋อที เอฟทีนะฮะ เออ
มันดูง่าย ก็
อ่า
มองครับผมมีมองอ่ะ อาร์ หก
อ่า
แต่ทีนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วครับ
เขาเลิกผลิตไปแล้วราคาเท่าไหร่มือหนึ่ง
ใช่ครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แหลมอาวันนะครับผม วันนี้นะครับผม อยู่กับเจ้า Zx หก อาร์ นะครับผม ปีล่าสุดเลย สองพันยี่สิบห้า แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมชื่ออาทินนะครับ เป็นเจ้าของรถเอ่อ Zx หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า โฉมปีนี้เลยครับ เพิ่งออกมาใหม่เลยครับ
อาทินชื่อเล่นชื่ออะไร
เพ้นครับผม
เห็น โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวก็ให้พี่แหลมรีวิวสักหน่อยนะ
ได้ครับผม
นะครับผมทำไมเราถึงซื้อคันนี้ครับ Zx สิบ เอ้ย Zx หก อาร์
ผมชอบคาวาซากิมาตั้งแต่เด็กแล้วชอบแบรนด์เลย
อ๋อก็คือชอบ
อ่า ชอบแบรนด์เลยจากใจเลย
ครับ
ทีนี้แต่รูปทรงรูปร่าง อ่า โมเดลอื่น มันยังไม่ถูกใจเรา
อ่าฮะ
จนมารู้สึกว่าปีนี้ มัน fairing อ่า อย่างไฟหน้าอย่างเงี้ยเปลี่ยนโฉมมาใหม่
ครับผม ครับ
มันไม่ดูจิกเกินไป
อ๋อคือหน้ามันใหม่อ่า โอเค
อ่าใช่ครับผม แล้วนี่หน้าจอครับ เป็นหน้าจอระบบแบบ
ครับผม
ที เอฟที มีบอกหมดเลยผมชอบตรงนี้ครับว่า
อ๋อที เอฟทีนะฮะ เออ
มันดูง่าย
เอาเอากล้องนี้ถ่ายก็เลยอ่ามาทีเอฟที
ได้ผมอ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ให้ดูเลยครับ
นี่ โอเค เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที
ใช่ผม
ก็คือหลักๆก็คือเราชอบคาวาอยู่แล้วนะครับผมเออ
ใช่ครับผม
โอเค ก็คือหลักๆคือชอบคาวานะครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราไม่ไม่ชอบคู่แข่งอะไรเขาเหรอ อาร์ หก อาร์
ก็
อาร์
มองครับผม มีมองอ่ะ อาร์ หก
อ่า
แต่ทีนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วครับ
เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ
ครับผม
ก็คือก็มีอีกคันหนึ่งกันหกร้อย ดับเบิล อาร์ พี่แหลมรีวิวไปคลิปที่แล้วอ่ะ
อ่า อ่าใช่ครับผม
สนใจไหมคันนั้นหรือว่ายังไง
ต้องถามตัวเองก่อนว่าเงินพอหรือเปล่า
อ๋อ ราคามันต่างกันนะ
<laughs> ใช่ครับราคาต่างกัน
ต้องบอกว่า Zx หก อาร์ ปีนี้คือเป็นอ่า น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในคลาสหกร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ต้องบอกว่าเป็น super sport replica นะครับผม
ใช่ครับ
คลาสหกร้อยซีก็คือคู่แข่ง อาร์ หก กับ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นะครับผม
ใช่ครับผม
นั่นแหละก็คือแต่ว่ามันคุ้มในเรื่องของราคานะครับผม
อ่าใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่มือหนึ่ง
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ
ครับผม
อ่า คิดได้แล้ว ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ เนี่ย ห้าแสน ห้าแสนประมาณห้าแสนสี่นะครับผมต่างกันเท่าไหร่วะเนี่ย
อ่า
อ่า แสนกว่า
ใช่ครับผมประมาณนั้น
โอ้ต่างกันถือว่าเยอะมากเลยนะ
เยอะ
เออ ก็ให้ทุกคนตัดสินใจนะ แต่ผม แต่ส่วนตัวผมอ่ะ ผมคิดว่า Zx หก คุ้ม คุ้มค่า คุ้มราคาสุดแล้ว
อ่ะ ใช่ครับผม
นะครับ อ่ะ มารีวิว อ่า จุดที่ต่างจาก อ่า โฉมเดิมดีกว่า มีอะไรบ้างนะฮะ
มีจุดแตกต่างก็อย่างเช่น อ่ะ อย่าง fairing หน้าครับผม
อ่ะ
fairing หน้านี้คืออ่า
ต่างๆคือแฟริ่งหน้านะครับ
จะเปลี่ยนตั้งแต่ปี
นี่
สองพันยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ครับผม
ครับผม เป็น เป็นแฟริ่งหน้านะครับนี่
ครับผม
มีอะไรอีก
แล้วก็ไฟ หลอดไฟจะเป็น อ่า แอล อี ดี ครับผม
ครับผม เป็นไฟหน้า
ทั้งใช่
แอล อี ดี
ไฟหน้า ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนครับผม
ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับผม เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ครับผม
อืม ของเดิมมันเป็นหลอดใช่ไหม
เป็นหลอดครับ
อ๋อไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นหลอดใช่ไหมของเดิมแต่ว่า
ใช่ครับผม
วางอยู่ที่ตำแหน่งเดิมถูกไหม
ตำแหน่งเดิมครับผม
อ๋อ โอเคครับผม มีอะไรอีก
ทีนี้ก็
ที่ต่างจากเดิม
หน้าจอหน้าจอนี่เปลี่ยนแน่นอน
มีหน้าจอสีเออหน้าจอสีหล่อเลยหล่อเลย
ใช่ครับผม หล่อ
นี่หน้าจอสีนะฮะ
แล้วแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าบอกค่ารายละเอียดต่าง
ครับผมและมีเกวัดน้ำมันด้วย
ๆ มีครับผมดูง่ายด้วย
เออ เออมีเกวัดน้ำมันด้วยนะนี่โอ้โหของอันนี้คือดี
ครับ ใช่ครับผม
ดีมาก
แล้วก็มีจะมีบอกอ่าเรื่องอ่ากิโลเมตรต่อลิตรหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆมีอุณหภูมิบอก
อ่า อ๋อบอกกิโลเมตรต่อลิตรด้วย ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอ่ากิโลเลขไมล์ครับผมแล้วก็มีเวลาบอกด้วยครับ
เลขไมล์ ครับผม อืม เวลาชัดเจนนะครับ
ครับ แล้วก็อ่าคันนี้จะมีอยู่สี่โหมดด้วยกัน
ครับผม
โหมดแรกก็คือโหมดสปอร์ตครับผม
นี่โหมดสปอร์ตนะครับ
โหมดสปอร์ตก็มันจะได้ feel แบบว่าเราขี่ในสนาม
อ่าฮะ
แรง torque แรงบิดต่างๆ มาเต็ม
ครับผม
เต็มรูปแบบเลยครับ แล้วก็ในส่วนโหมดที่สอง
เสียงลมดังนะดังนะโอลมพัดเออ
ดัง โหมดที่สองอันนี้จะเป็นโหมด
ครับผม
road ครับผม
หมดรถ
ซึ่งหมายถึงว่าเราขี่ในถนนทั่วไป
ครับ
ครับผม ถนนทั่วไปแบบอย่างเช่นขี่ในซอย หรือ
อ่าอ่า
ตามแบบถนนที่มันแบบว่า ไม่ได้กว้างมากนะ
ครับผมว่าขี่ในซอย
ใช่ครับ มันก็จะ save เรื่องความปลอดภัยด้วย
ครับ
ว่าแบบมันอาจ ไม่ได้แรงมากอะไรเงี้ย มันจะ soft กำลังลง
ครับผม
ส่วนโหมดที่สาม
โหมดที่สาม
โหมด rain
โหมดเลนนะครับเออ
เอาไว้ขี่ช่วงหน้าฝนครับ มันจะลดแรงม้าลงอ่ะ
ก็คือตัด ตัดกำลังแรงม้าให้ขี่ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
traction อะไรก็คือ smooth ขึ้น
ใช่ครับ
เพื่อไม่ให้แบบว่ามันสะบัดนะฮะเออใช่ไหม
อ่ะใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่า
ส่วนโหมดที่สี่ โหมดที่สี่จะเป็นโหมดไรเดอร์ครับ โหมดไรเดอร์นี่ก็คือว่าเราชอบแบบไหนเราสามารถปรับได้เลย
อ๋อก็คือ
เราจะ select ปรับยังไงก็ได้
แบบ manual เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อคือแบบ manual เลย
ใช่ครับ อย่างเช่นอ่าถ้าเราอยากปรับเป็น
นะ
full
อ่า
เราก็ปรับได้ ปรับเป็น low ก็ปรับได้ วิธีการปรับก็จะกดปุ่ม select
ครับผม
อ่าพอกด select ปุ๊บ เราก็จะกดเลื่อน เลื่อนลงขึ้นลงอย่างนี้
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ถ้ากดอีกรอบนึง ก็จะเป็นที่ traction นะผม
ครับผม
ว่าเราจะปรับระดับไหนได้ มีแค่สามระดับครับผม
อือฮึอือโอ้เสียงดังนะเนี่ย
ดัง
เสียงดังเสียงดัง
แล้วก็ อีกอันนึงก็อันนี้ก็คือ off off ก็คือปิด
ครับ
แล้วเรากดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อปิดอ่า
ก็จะกลับมาหน้าเดิมครับผม
ครับผม ก็ประมาณนี้นะโหมดขับขี่ต่างๆนะ
ครับผม
ก็คือจอสีมันก็จะดีแบบนี้แหละมันก็จะดูง่ายนะ
ใช่ครับ
เออแต่ตอนนี้เสียงดังมาก
ดัง
<laughs> ตอนนี้เสียงดังมาก โอเคครับก็คือ อ่าภายนอกก็แทบจะไม่ต่างจากเดิมอ่าข้างหน้าที่เปลี่ยนแล้วก็ให้จอสีมา
ใช่ครับผม
ซึ่งผมมองว่าแม่งดีมากเออถือว่าเป็นการอัปเกรดอันนี้เรียกว่า all new ได้ไหม หรือว่าเรียกเป็น
อ่า
minor change ดิ
minor change ดีกว่า
minor change นะเพราะว่ามันก็ยังมีอะไรที่ยังเดิมๆอยู่
อย่างอื่นก็ยังเดิมอยู่ครับ
อ่าฮะ
อย่างตัวเครื่องตัวเครื่องก็เดิม
ตัวเครื่องก็ยังเดิมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเครื่องเดิมแต่ว่าเขาจะลดแรงม้าลงตัวเดียวเพื่อให้ผ่านมาตรฐาน
ตัวเดียว ใช่ครับผ่านยูโร
อืม ผ่านยูโรตอนนี้ไทยใช้ยูโรอะไรยูโร five
ใช่ครับผม
แหมมาตรฐานสูงเลย
ก็ไม่แปลกใจว่าทำไม อาร์ วัน กับ อาร์หก
เออ
ถึงโดนเลิกผลิต
ซูซูกิก็โดน
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือมาตรฐานสูงประเทศไทยอ่ะ
ใช่ครับผม
เออ โอ้
เรื่องมาก
นะครับ ก็มียาง อันนี้ยางเดิมจากโรงงานเนาะ
ยางเดิมที่ใช่ครับผมให้มาเป็น
Pirelli
Pirelli Rosso โฟร์ครับผม
เอ้ยให้ของมาดีให้ของมาดี
อ่า แล้วก็จะมีขอบสีด้วยอืม
ให้ของมาดี ครับผม ถือว่าให้ของมาดีนะเออ
ครับผม
มีอะไรอีกไหม
รู้สึกว่าของแต่ง
ของแต่งที่เราแต่งมา
อ่ะเราจะมารีวิวของแต่ง
อ่าเราแต่งอะไรบ้าง
ผมเปลี่ยนอ่าเป็นท่อ burnout ครับผม
ครับผม
ท่อ burnout เป็นแบบอ่า slip-on
ก็ burnout มานะครับผม
แล้วก็อุดกระจก
มีกระจกนะครับผม นี่
นิดๆหน่อยๆ
นิดหน่อย
แล้วก็ชิวหน้า ชิวหน้าผมใช้เป็นของอ่าแม็กเทค
ครับผม
เป็นสีอ่า smoke ครับผม
อือฮึอือฮึ
มีหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่เอาเป็นสีดำล้วนไปเลย
ครับ
ผมเป็นคนชอบขี่กลางคืน
ทำไมอ่ะ
กลางวันผมชอบขี่มัน
หมายถึงว่าชิวหน้าเหรอ ชิวหน้าสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าเวลาขี่กลางคืน เวลาผมมองอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะดูมืด
ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ smoke อ่ะมันจะได้ทั้งกลางวันกลางคืนใช่ไหมเออ
ใช่ครับผม คือแบบมันก็สวยเลย
พี่ก็ชอบนะ smoke อ่ะ
ใช่ครับผม
เออ
แล้วก็อ่าเรื่อง Quick Shift อ่ะ
quickshifter อ่ะ
ผมน้อยใจนะ
ทำไม
ZX ยี่สิบห้า
อ่า
เขามีทั้ง up และ down
ครับผม
อันนี้ up อย่างเดียว
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
มันมันจะเสียแบบ feel เวลาเราขี่แบบตอนเรา change เกียร์ลง
ครับ
มันเหมือนแบบมันไม่ได้อารมณ์
เออ คือ super sport อ่ะ มันต้องมี up down นะเออแต่ถามว่า
ใช่ ครับ อ่าใช่ครับผม
up up อย่างเดียวมันโอเคไหม มันก็โอเคแต่ถ้ามี
โอเคครับ
down ด้วยมันก็จะยิ่งดีนะผม
ผมชอบเสียงไง เสียงมันแบบปุ๊บเดียว
อ่า เออ แต่
มันไม่เหมือนตอนกำคลัตช์แล้วแบบมันกระชากอะ
ZX ยี่ห้าให้มาใช่ไหม
ใช่ครับผม
ZX หกไม่ให้
ผม ผมน้อยใจมาก
อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
อย่างอื่นก็เหมือนเดิมหมด
เหมือนเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
ถ้านั่งกันขี่เราสูงเท่าไหร่
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสองครับผม
อ่าลองค่อมดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะ สูงร้อยเจ็ดสิบสองอ่ะก็
นี่ครับ
สองเท้าเต็มขานะ เออ ก็ถือว่า ก็ถือว่ารถไม่ไม่สูงมาก
ใช่ครับแล้วด้วยความ
ก็ถือว่าผู้หญิงก็ขี่ได้ ผู้ชายก็ขี่ได้
อ่า ขี่ได้หมดครับ
อืม ก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับผม
ด้วยความที่เป็นอ่ารถสปอร์ต replica
ครับ
ท่านั่งการขี่ต่างๆอย่างนี้
ค่อนข้างหมอบใช่ไหมแล้วว่าหมอบไหม
ไม่เชิงว่าหมอบครับผมว่ามันไม่ได้หมอบจิกมากเกินไปครับ
เหรอ
ใช่ครับ แต่ถ้าคนอื่นเขามองเขาจะมองเราเหมือนแบบมันก้มอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ความเป็นจริงพอเวลาเราขี่จริง ๆ ไม่ได้ก้มมากเลยครับมันเป็นท่าสรีระของรถสปอร์ตอยู่แล้ว
ใช่ไหม อืม แต่พี่ว่าหมอบอยู่นะหมอบพอสมควรนะ
อ่าใช่ครับ
ZX หก
เขาทำมาดีอยู่นะ ผมว่า
ครับผม
ไม่หมอบเกินไป แต่หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแขนผมยาว
<laughs>
<laughs> หรือเปล่านะแต่คือผมเคยเห็นคนตัวเล็ก
เออ
เวลาขี่เขาก็จะแบบ
เอ้ยตัวเล็กๆนี่ขี่อย่างพี่ขี่อ้วนๆนี้ไม่เหมาะเลย
หน้าทิ่ม ใช่ <laughs> ครับ
พี่ไม่เหมาะเลยอ้วนๆนี่คือแบบ
แล้วก็ เบาะ ผมว่ามันก็พอดีแล้วล่ะ
ครับผม
ท้ายก็เหมือนเดิม
ครับ
อ่าอันนี้ผมขอ
ทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิมนะสวิงอาร์มบังโคลนอะไรอ่ะก็คือเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะมีหลักๆก็คือไฟหน้า
ขออนุญาตลงก่อนนะครับ ใช่ครับ เหมือนเดิมหมด
fairing หน้านะครับผมมันก็มีจอสีมาให้
ใช่ครับผม
ไอ เอ็ม ยู มีไหม
อุ้ย
อันนี้ไม่รู้รู้หรือไม่รู้
ไม่รู้เลยครับเพราะว่า
น่าจะมีนะ
เขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมามากเลยใช่ครับผม
หรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์หน่อย ผมไม่ได้หาข้อมูลมาเลยขอโทษทีใครรู้คอมเมนต์หน่อยว่ามันมี ไอ เอ็ม ยู ไหมเพราะว่าคลิปที่แล้วรีวิว ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์เขามี
อ่าเขามี
ไอเอ็ม ยู นะห้าแกนด้วย
ใช่
แต่คิดว่าน่าจะมีแหละน่าจะมีมั้ง
ใช่เพราะว่าตอนผมออกจากศูนย์มาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเยอะมาก
อ๋อต้องต้องไปดู spec sheet ทีหลัง
ใช่ครับผมต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม
นะฮะว่ามีไหม ครับผม เป็นไงบ้างการขับขี่เราถือว่าโอเคไหม
โอเคครับสนุกครับ
อืม
ต้นปลายได้หมด
ตอนนี้เราเราเราขี่อะไรมาก่อน
เริ่มแรกเลยผมขี่เวฟมาก่อนครับ
ขี่เวฟ
อ่าเวฟโซนิก อาร์ สิบห้า
อ๋อมี อาร์ สิบห้า นี่เป็นพื้นฐานมา
ครับผม ครับผมได้ก็ได้พื้นฐานจาก
โอเค
อาร์ สิบห้า เลยอันนี้ต้องแบบ
ครับผม
พูดจากใจเลยว่าถ้า ผมไม่ได้ขี่คันนี้นะ ผมขี่ อาร์ สิบห้า มาก่อนผมขี่คันนี้ไม่ได้
อ๋ออ๋อ
หนึ่งพื้นฐานเลยจริงเพราะว่า
ไม่ใช่เหรอ เหรอ
ผมได้คันนี้มาแรกๆผมก็เกือบทำล้มเหมือนกัน
เหรออ๋อคือ
ผมไม่ชินกับแรง torque
ครับผมอ๋อมันมันต่างกันเยอะมาก
อ่าใช่ครับผม
คือมันต่างกันเยอะมากนะทุกคนระหว่างพวกรถร้อยห้าสิบซีซีแล้วก็กระโดดขึ้นมา
ใช่ครับ
หกร้อย
คืออย่าคิดว่า กระโดดข้ามมาหกร้อยหรือตัวพันแล้วจะขี่ได้เป็นเลย
อ่าฮะต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อย
ปรับตัวครับผม
ครับผมเราใช้เวลากับตัวนานไหม
สองอาทิตย์ครับผม
สองอาทิตย์ใช่ไหม
ให้แบบเลิกงานปุ๊บ
อ่าขี่เลย
ขี่แต่ว่าไม่ได้ขี่ออกถนนนะก็ขี่วนไปวนมาอยู่แถวๆหมู่บ้านครับผม
ครับผม อ่าฮะ เราก็ต้องทำตัวให้อ่าพยายามชินคุ้นชินกับรถใช่ไหมตอนนี้ก็คล่องยังตอนนี้
ใช่ครับผม ผมเรียกได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
อ๋อก็คือเริ่มเริ่ม
อ่าใช่ครับผม
เริ่มแบบว่าโอเคแล้วควบคุมรถได้แล้ว
ใช่ครับแต่ทีนี้ก็
ครับ
จะเหลือเรื่องการทรงตัวเข้าโค้ง
ฮะ เรื่องการปรับตัว
อืม
อ๋อ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไปดูก่อนมันโฟกัสไหมน่ะ
การขับขี่ของผมเนี่ย
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเราคุยเรื่องการขับขี่นะ
ครับผม
ตัวผมผมผมให้ผมให้ตัวเองเลยแค่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อีกห้าสิบไปไหนหนึ่งพื้นฐานเลยผมยังไม่ได้ไปเข้าคอร์สเรียน
ครับผมอ๋อเรายังไม่ได้มีเรียนมาอ่าอ่า
ใช่ครับผม เพราะว่าเรื่องการอบรมการเรียนต่างๆเกี่ยวกับการใช้บิ๊กไบค์อย่างนี้ผมยังไม่ได้ไปเพราะว่าหนึ่งผมติดงานไม่มีไม่มีเวลา
ครับ อ๋อ ครับผม ก็ส่วนใหญ่ใช้เป็นการแบบขี่เอาก็ลองขี่ลองผิดลองถูก
อ่าใช่ครับผม ใช่แต่ว่าไม่ได้ขี่แบบปูดปาดแบบรวดเร็วหรือว่าเจอใครก็แซงเงี้ยไม่ใช่อะ
แต่ อ่าอ่า ล่าสุดไปออกทริปกับกลุ่มซุปเปอร์ไบค์เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหม
สนุกครับผม
เราไปอันนั้นเป็นทริปแรกเลยไหม
ทริปแรกเลยครับผม
ทริปแรกของรถคันนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นทริปแรกของเราด้วย
ของผมด้วยอะ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างพวกพี่เขาขี่กันดีไหม
เรียกได้ว่าเกือบตามไม่ทัน
<laughs> จริงเหรอ
ใจผมใช่ครับใจผมนี่แบบว่าจะตามทันไหมนะจะตามทันไหมสุดท้ายผมไปทันจริง
เออ อ๋อเราไปเขาไปกันประมาณเท่าไหร่ผมวิ่ง
ๆอู้หลายคันเลยนะ
สองร้อยบวกไหมถึงไหม
ถึงครับถึง
ต้องถึงแหละเออ
ถึงมันจะมีช่วงทางยาวตรงแถวนครนายก
ครับ
ที่แรกผมก็ขี่ประมาณร้อยสี่ร้อยห้า เท่านั้นแหละสักพักเขาก็เริ่มแบบแทรกผมปุ๊บพุ่งไปเลย
ไปเลยใช่ไหมพวกตัวพันใช่ไหม
<laughs> ใช่อะ ผมก็แบบรอด้วยผมคิดในใจรอด้วยรอด้วย
เวอร์ เวอร์ เราตามทันนะ ZX หก อาร์สบายสบายแต่เราแค่ยังไม่คุ้นชินรถก็พยายามขี่ทุกวันนะฮะเพื่อให้อ่าทำความคุ้นเคยกับรถนะฮะตอนนี้ออกมากี่เดือนละ
ใช่ครับตามทัน ใช่ครับ ใช่ครับ ห้าเดือน
ออกมาห้าเดือนนะ
ครับผม
โอ้ห้าเดือนก็ถือว่าไม่ไม่ไม่นานมากแล้วก็
ไม่นานนะ
เอ่อไม่ใหม่มากแล้วก็ถือว่าโอโอเคนะห้าเดือนถือว่าน่าจะคุ้นชินพอสมควรแล้วใช้งานทุกวันไหมฮะ
ใช่ อาทิตย์หนึ่งออกแค่ครั้งเดียวแล้วก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ
อ๋อ อาทิตย์ละครั้งนะ
อ่าครับผม
ปกติใช้ทำอะไรเอ่ย
ขี่เที่ยวถ่ายรูป
อ๋อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผม
ใช่ครับขี่แบบชิวๆนะ
ก็ไม่ได้ถือว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันถูกไหม
ใช่ครับผม
ก็คือจอดอาทิตย์หนึ่งละ อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับผม
ออกอาทิตย์ละครั้งนะ
เพราะว่าหนึ่งค่าน้ำมัน
ครับผมค่าน้ำมันนะเออ
ค่า ใช่ครับด้วย
ช่วงนี้น้ำมันแพง
แพงขึ้นชื่อว่าบิ๊กไบค์ไม่มีคำว่าประหยัดน้ำมันแน่นอน
อ่าอ่าถ้าประหยัดไปขี่เวฟ
ใช่ครับผม อย่างผมขี่เวฟแน่นอน <laughs> ครับผม
เออถ้าประหยัดไปขี่เวฟแค่นั้น โอเคก็ประมาณนี้นะฮะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ตอนนี้ก็
ก็ถ้า
แซด เอ็กซ์ หกอาร์ ก็มีลูกโฉมก็ให้ดูพี่แหลมจริงๆพี่แหลมก็อยาก
อ่ะ
มีข้อมูลที่มันแบบแน่นกว่านี้แหละแต่อยากอ่ารีวิวเพราะว่ามันเป็นรถใหม่
ใช่ครับผม
ช่องอื่นไม่ค่อยได้รีวิวกันเพราะว่ามันก็คนขี่น้อย
อ่าใช่ครับผมคนขี่น้อย
แปลกแปลกมากทำไมทั้งนั้นที่ราคาแม่งราคาโคตรดี
อืมแล้วผมว่าราคา
ราคาดีกว่าโฉมที่แล้วอีก
ใช่ครับผม
รอขึ้นด้วยแต่แต่ว่า อ่าคนไม่ค่อยซื้อกันเหมือนโฉมที่แล้ว
ที่เหตุผลนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เปิดตัวแรกๆเปิดตัวแรกๆผมได้ยินแว่วๆมาสี่แสนกว่า
อือฮึ อ๋อก็คือสี่แสนกว่าเลย
อ่าใช่ครับสี่แสน
ครับผม
ซึ่งแบบว่าราคามันสูงเกินไป
อ๋อ
ถ้าคนที่อ่านรายละเอียดรถเลยเขาจะบอกว่าเออเครื่องมันก็เดิมๆเหมือนตัวปีเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เปลี่ยนมาแค่แฟริ่งหน้า
ครับกับจอสี
จอสีแค่นั้น แต่ทีนี้เขาก็มาเปลี่ยนเป็นราคาลงเป็น
เขาเขาบัฟราคาลงมาเหลือสามเก้าเก้าซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่งโคตร
สามเก้า
โคตรดีนะฮะทุกคน
อ่าใช่เป็นราคาที่แบบพอดีแล้ว
อืมเราก็เลยเลือกจัดจัดมาครับผมทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่อ่าจอจอกับแฟริ่งหน้านะฮะ
หรือว่า ใช่ครับผม เหมือนเดิม ครับแล้วก็ยาง
ยางที่ให้มานะครับผม
อ่ายาง
ทุกอย่างนอกนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ
ก็ ยางเป็นพิลารี่โลโซโฟ
แต่ผมชอบจอสีนะ
อ่า
ชอบผมเป็นคนที่แบบชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ
อ่าใช่ครับผมจอสีจะดูง่ายกว่า
นะครับ เออมันดูเท่ดิ
ไอจอเดิมอ่าใช่ครับจอเดิมมันเหมือนแบบอักษรมันจะย่อ
อ่า โอเคนะทุกคนนะ
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะคลิปนี้ก็อ่าประมาณกี่นาทีเนี่ยยาวพอสมควรสิบหกนาทีก็ถือว่ากำลังดี
อืมครับผม
นะฮะขอบคุณมากครับผมที่ให้เรามารีวิววันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ